สวัสดีค่ะ ชาวราศีพิจิก แล้วก็ลัคนาพิจิกนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอัปเดตสถานการณ์รักสามเส้าของชาวราศีพิจิก ประจำเดือนตุลาคมค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถือว่าเป็นคลิปที่จัดทำขึ้นเพื่อให้ทุกท่านนะคะ ได้ดูได้รับชมแล้วก็นำไปปรับใช้กับสถานการณ์จริงๆของเรานะคะ ไปประกอบการตัดสินใจค่ะ ชาวราศีพิจิกคือคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคมนะคะ พอมันเป็นการเปิดไพ่โดยรวมเราก็ดูที่ ดูได้ทั้งราศีแล้วก็ทั้งลัคนาพิจิกนะคะ เพียงแต่ว่าเราดูที่เรื่องราวมันเป็นหลัก เอาล่ะ ชาวราศีพิจิก สถานการณ์ปัจจุบันของคุณกับแฟนคุณนะคะ ยังพยายามที่จะประคับประคองกันอยู่นะคะ พยายามประคับประคอง พยายามที่จะ เอ่อ เขาเรียกว่าพยายามที่จะไม่ให้ความสัมพันธ์มันมันเปลี่ยนไปจากนี้ หน้าไพ่ค่อนข้างที่จะมีเหตุมีผลนะคะ หน้าไพ่มีเหตุมีผล อาจจะมีความไม่สบายใจ มีความไม่มั่นใจ มีความรู้สึกเออไม่สบายใจ เขาเรียกว่าคาดเดาอนาคตได้ยากลำบาก มีความกังวลใจเล็กน้อย แต่ว่าก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่เอ่อเราก็ไม่ได้อยากไปไหนนะคะ เราก็อยากที่จะอยู่ตรงนี้นะ เพื่อที่ให้เขาแบบว่า คือบางทีคุณรู้ คุณรู้ว่าคุณเป็นฝ่ายที่ถูกต้องนะคะ เขาเองเขาก็ต้องทำในสิ่งที่ถูกต้อง เขาก็ต้องให้ความยุติธรรมกับคุณ แล้วแฟนคุณแม่หมอคิดว่าเขาเองเขาอาจจะตอนนี้ยังไม่ได้มุ่งมั่นในเรื่องว่าเออฉันจะต้องเลือก ฉันจะต้องตัดสินใจ ฉันจะต้องแก้ปัญหา เขายังคงใช้ชีวิตของเขาไปเรื่อยๆนะคะ ทำมาหากินสร้างเนื้อสร้างตัว ตัวคุณเองก็เช่นเดียวกัน แต่ว่าด้วยหน้าไพ่มันค่อนข้างนิ่ง นะคะ ตัดสินใจช้า แก้ไขปัญหาช้า แล้วก็ใช้ความอดทนสูง คนที่ใช้ความอดทนน่าจะเป็นชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะคะ เราอดทนเพราะอะไร เพราะเรารู้สึกว่าเรายังไม่ได้เข้มแข็งมากพอที่จะเดินออกจากตรงนี้ ความสัมพันธ์ระหว่างคนสองคนอาจจะมีความไม่สบายใจบ้างนะ มีไม่ มัน มันไม่ได้หวาน มันไม่ได้โรแมนติก มันเหมือนกับว่า เอ่อ ยังไม่ได้เลิกกัน แต่คบกันแบบ แบบคนที่ที่รู้สึกเหมือนกับว่า เออ ฉันก็รอดูให้เธอตัดสินใจนะ เธอเองเธอก็รอดูท่าทีฉันว่าฉันจะทำยังไง มันนิ่งๆ เงียบๆ แล้วก็ต่างคนต่างทำมาหากินไป คือมันออกแนวนั้นนะคะ เหมือนกับ เออ ฉันก็ต้องอยู่ตรงนี้ เธอก็อยู่ตรงนี้ มัน มันเป็นเหมือนมันเป็นความปกติที่ หรืออาจจะพยายามที่จะคิดว่า มัน มันยังไม่ได้จำเป็นจะต้องไปไหนหรือเปล่า ในส่วนของชาวพิจิกนะคะ ชาวพิจิกคุณให้ความสัมพันธ์กับให้ความสำคัญกับครอบครัวนะคะ มีทั้งสีไม้มีทั้งสิบถ้วย แม้จะไม่มั่นใจว่าอนาคตจะออกมาในทิศทางไหน จะไปได้ดีหรือเปล่า แฟนคุณจะเลือกใครนะคะ มีท้อใจบ้างเล็กน้อย มีท้อใจ มีเหนื่อย แต่สิ่งที่คุณคำนึงถึงมากกว่าที่จะคิดถึงความรู้สึกของตัวเองคือความเป็นครอบครัว ความผูกพัน ความมั่นคง คุณคบกันในความรู้สึกคุณนะคะโอเคเพื่อนฝูงรับรู้ครอบครัวรับรู้และเราวางแผนอนาคตร่วมกันแล้ว คุณไม่อยากทำลายสิ่งนั้น คุณอดทน คุณนิ่ง คุณเงียบเพื่อที่จะรอให้เขาตัดสินใจ รอให้เขาแก้ไขปัญหาทั้งๆที่เหมือนกับ คือจริงๆคุณก็ต้องปรับตัวพอสมควรนะ ด้วยนิสัยใจคอคุณ คุณไม่ใช่คนที่จะมายอมรับอะไรแบบนี้ได้ง่ายๆนะคะ คือไปได้ก็ไปแล้ว แต่ว่าก็อยากให้ความสำคัญกับกับครอบครัว กับผู้หลักผู้ใหญ่กับสิ่งที่ที่สร้างร่วมกันมานะคะ คุณให้ความสำคัญกับตรงนั้นมากก็เลยเออฉันอยู่นิ่งๆฉันอยู่เฉยๆฉันฉันรอก่อนดีกว่านะมันเป็นอะไรในลักษณะนั้น มันมีความผูกพันความมั่นคงนะคะที่สร้างร่วมกันมา บางท่านถึงขั้นวางแผนแต่งงานซะด้วยซ้ำค่ะคือเราเราก็กะแล้วว่าเราจะใช้ชีวิตคู่กับคนนี้ก็เลยไม่อยากที่จะด่วนตัดสินใจนะคะ แฟนคุณก็ให้ความสำคัญกับครอบครัวนะคะมีสิบถ้วยของของทั้งสองฝ่าย ของคุณทั้งสองคนนะคะไพ่ที่ออกมาเหมือนกันนะด้วยสถานการณ์คือสิบถ้วยกับอัศวินเหรียญนะคะ นะไพ่สองใบบ่งบอกถึงการที่แบบว่าเออยังยังไม่มั่นใจว่าอนาคตจะไปในทิศทางไหนแต่ยังไม่ได้ปล่อยมือมันเป็นช่วงของการประเมินเป็นช่วงของการตัดสินใจเป็นช่วงของการใคร่ครวญว่าสิ่งไหนคือสิ่งที่ดีสิ่งไหนคือสิ่งที่จะสร้างความมั่นคงในอนาคตให้ในขณะเดียวกันทั้งคุณทั้งเขาให้ความสำคัญกับครอบครัวในความรู้สึกเขาอาจจะยังมีมีเอ็นเอียงบ้างเพราะว่ามันมันมันมีการปันใจมันมีการที่แบบว่ามีมือที่สามเข้ามานะคะเขาอาจจะกำลังคิดกำลังพยายามที่จะแก้ไขพยายามจะแก้ปัญหาเพื่อที่จะดึงความเป็นครอบครัวกลับมา ความรู้สึกของเขานะคะที่มีต่อคุณ แม่หมอว่าเขาเห็นความสำคัญของคุณเห็นไหมมีสิบเหรียญขึ้นมาด้วย <coughs> สิบเหรียญนี่ไพ่ของความเป็นครอบครัวไพ่ของความมั่นคงและยังเป็นราชินีเหรียญ ในความรู้สึกเขาถ้าเขาอยู่กับคุณต่อไปถ้าเขาคบกับคุณหรือใช้ชีวิตร่วมกับคุณในความรู้สึกเขานะชีวิตคือความมั่นคงนะคะช่วยกันทำมาหากินสร้างเนื้อสร้างตัวจะร่ำรวยกันต่อไปในอนาคตเพราะฉะนั้นในเมื่อเป็นแบบนี้นะคะนะไม่รู้ว่าไพ่ที่มีต่อมือที่สามจะเป็นยังไงนะแต่ว่าต่อให้เขารักมือที่สามมากมายแค่ไหนก็ตามแต่แม่หมอมองว่าเขาไม่ทิ้งคุณคุณคือความมั่นคงค่ะ กับมือที่สามแม่หมอมองว่าคนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นช่วงที่เขารู้สึกเหมือนกับว่าเขาก็ยังไม่มั่นใจนะ ในความรู้สึกของเขาอาจจะรู้สึกว่าถ้าสมมติว่าเขาจะเลิกกับมือที่สามมันอาจจะไม่ยุติธรรมกับทางโน้นเขาอาจจะมองว่าเออเขาเป็นฝ่ายผิดนะมือที่สามไม่ได้ผิดเพราะฉะนั้นนะถ้าจะแก้ไขปัญหาด้วยการเอออยู่ดีๆเลิกเลยอะไรแบบนี้มันอาจจะไม่ยุติธรรมกับทางโน้นหรือบางทีเขาอาจจะกำลังสองจิตสองใจอยู่ในช่วงของความลังเลจะทำยังไงจะสานต่อหรือจะหลุดหรือยังไงนะคะกำลังพยายามจะใช้เหตุใช้ผลนะถามว่าเออแล้วเขารักมือที่สามไหมแม่หมอมองว่าด้วยหน้าไพ่เขาไม่ได้คำนึงถึงเรื่องรักละ เขาคำนึงถึงความเหมาะสมคำนึงถึงความถูกต้องคำนึงถึงว่าอะไรคือสิ่งที่เหมาะสมสำหรับเขานะคะหน้าไพ่มันเต็มไปด้วยความรู้สึก ที่เออมันมันเต็มไปด้วยเหตุผลนะคะมันเต็มไปด้วยเหตุผลก็เป็นไปได้ว่าโอเคละเขารู้สึกว่าเออเขาก็ยังชอบคุณเขาก็ชอบมือที่สามด้วยแต่ว่าการที่เขาจะเลือกใครมันจะขึ้นอยู่กับว่าใครคือคนที่เหมาะสมใครคือคนที่อยู่กันแล้วนะคะนิสัยใจคอไปกันได้อยู่กันแล้วจะรอดนะคะช่วยกันทำมาหากินมันออกแนวนั้นนะคะ คือมุมมองแต่ละคนไม่ไม่เหมือนกันบางท่านนะคะในเรื่องของความรักเนี่ยก็จะคิดถึงเรื่องความรักอย่างเดียว ฉันรักเขาอะไรจะเกิดขึ้นฉันก็จะรักเขาฉันก็จะอยู่กับเขานะคะกัดก้อนเกลือฉันก็จะกัดอะไรประมาณนี้แต่สำหรับคนคนนี้นะคะเขามองลึกกว่านั้นเขามองถึงความมั่นคงในชีวิตด้วยนะคะ ระหว่างคุณสองคนในเดือนตุลาคมค่ะ มีโอกาสได้พูดคุยมีโอกาสได้ใช้เวลาร่วมกันนะคะ ถามว่าอะแล้วได้ใช้เวลาร่วมกันมีความสุขดีไหมมีความสุขดีค่ะแต่ว่า <coughs> มันยังไม่ได้มีการตัดสินใจค่ะ มันยังไม่มีการตัดสินใจยังไม่ได้มีการเลือกยังไม่ได้มีการแก้ไขปัญหาบางทีคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าได้คุยแต่อยากเจออาจจะยังลังเลยังไม่แน่นอนนะคะบางทีอาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งหลบหน้าหลบตาหรือใครคนใดคนหนึ่งยังไม่อยากที่จะคุยเรื่องนี้อันนี้ก็เป็นไปได้ถ้าจะคุยนะคะจะต้องใช้แบบว่าเล่ห์เหลี่ยมนิดนึง <laughs> ใช้เล่ห์เหลี่ยมไม่ใช่บอกว่าเธอนะมาคุยกันเรื่องเธอกับมือที่สามหน่อยสิแบบนี้ไม่ได้นะคะมันต้องมีเล่ห์เหลี่ยมต้องมีเล่ห์กลต้องมีทริคในการที่จะแบบว่าให้เขายอมมาคุยกับเราโดยที่ โดยที่เขาคิดว่าเออจะคุยเรื่องอื่นหรืออย่างง้นอย่างนี้นึกออกไหมคะเอออ่ะลองคิดดูนะคะแต่ว่ายังไงก็ตามแต่นะไม่ทะเลาะนะคะไม่ทะเลาะซ้ำไม่รุนแรงมากขึ้นนะมันออกนิ่งๆทรงๆแต่ก็ให้ความรู้สึกพออกพอใจยังไม่ได้ปล่อยมือจากกันค่ะ คือหน้าไพ่ของเขาค่อนข้างที่จะตัดสินใจช้าคิดช้านะคะ ตัวชาวพิจิกลัคนาพิจิกนะคะแน่นอนแม่หมอมองว่าคุณเองจะเป็นต้องเป็นฝ่ายที่มีเล่ห์กลในการที่จะพูดคุยในการที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามที่คุณต้องการนะคะ มีทั้งใจร้อนนะมีวู่วามนะแต่ในขณะเดียวกันคุณก็รู้สึกเหมือนกับว่าเออคุณพยายามจะควบคุมตัวเองนะแม่หมอมองมองอย่างนี้นะคะ การแสดงออกของคุณคือการแสดงออกของคนที่ควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างได้ เออ ฉันปล่อยไปเฉยๆ ฉันพยายามประคับประคองนะคะ เอ่อ ฉันพยายามเข้าอกเข้าใจเธอนะ หาวิธีที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ต่อไป หาวิธีที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดู มันดูมีชีวิตชีวามากขึ้น ต้องบอกว่าไพ่ The Magician นอกจากบ่งบอกถึงการพูดคุยการเจรจา หรือการใช้เล่ห์เหลี่ยมในการที่จะให้ได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการแล้ว มันยังบ่งบอกถึงความสัมพันธ์ที่มีชีวิตชีวามากขึ้น ตื่นเต้น แล้วก็ไม่เป็นไปตามที่คาดหวังเท่าไหร่ ในทางที่ดีนะคะ มันเหมือนเช่นนะ แฟนคุณเขาอาจจะไม่คิดว่า เอ๊ะ คุณจะอยากเที่ยวกับเขา คุณจะอยากทำอาหารให้เขา คุณจะอยากซื้ออะไรให้ จากดูแลอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าคุณกลับทำสิ่งนี้มันทำให้เขารู้สึกว่า เออ ตื่นเต้น แล้วคุณก็คิดด้วยนะคะ เพราะว่าใจจิตใจคุณจริงๆ ข้างในคุณใจร้อน คุณ คุณค่อนข้างที่จะ <laughs> เหมือนกับว่า เมื่อไหร่จะเลือก เมื่อไหร่จะตัดสินใจ เมื่อไหร่จะแก้ปัญหา แต่ว่าการแสดงออกของเราก็จะเป็นอีกแบบนึง แต่ว่าดีนะคะ การที่มีเล่ห์เหลี่ยมเล็กน้อยนะ เพื่อที่จะดึงคนของเรามานะ มันไม่มีอะไรผิดเนาะ ในส่วนของแฟนคุณล่ะ เขาเจอปัญหาพอสมควรนะคะ เจอปัญหาในลักษณะที่ว่า สิ่งที่เขาต้องทำ สิ่งที่เขาต้องจัดการ มันทำให้เขาไม่มีความสุข คนคนนี้นะคะ เขาจะเน้นที่ความสุข เน้นที่ความสบายใจ เน้นที่ความพอใจของเขาเอง แต่มันเหมือนกับว่าเขาก็ได้รับแรงกดดัน อาจจะได้รับแรงกดดันทั้งจากคุณหรือจากมือที่สามก็ได้ ทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ชอบเลย เขาไม่อยากเลือก เขาไม่อยากตัดสินใจ เขาไม่อยากที่จะต้องมาทำอะไรที่มันวุ่นวายใจแบบนี้นะ มันมีแนวโน้มว่าเขาเองเขาอยากที่จะ จะคบทั้งสองคนต่อไป อยากซื้อเวลาไว้ อยากขอเวลาในประวิงเวลาในการตัดสินใจไว้ก่อนนะคะ มันออกแนวนี้ค่ะ เขายังไม่ได้ ไม่ได้มีความเด็ดขาดมากพอที่จะ ที่จะเลือกที่จะตัดสินใจหรือที่จะแก้ไขปัญหานะคะ ถ้าคุณรู้สึกเหมือนกับว่าอยากคุยกับเขาแต่เขาดูหลบหน้าหลบตาดูเหมือนไม่พร้อมดูไม่อยากที่จะคุยอะไรแบบนี้เป็นไปได้ว่านะคะ เพราะเขารู้สึกเหมือนกับว่าถ้าเขาคุยกับคุณแล้วมันอาจจะทะเลาะกันซ้ำและอาจจะถึงขั้นเลิกลา นะคะ มันอาจจะถึงขั้นนั้นก็ได้ในความรู้สึกของเขานะคะ เขายังไม่พร้อมที่จะเลิก เขายังไม่พร้อมที่จะตัดสินใจ ยังไม่พร้อมที่จะเลือก ขอให้ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะคะ พิจารณานำไปประกอบการพิจารณานะ ไม่ว่าคุณต้องการจะยื่นคำขาด หรือคุณต้องการการตัดสินใจการแก้ไขปัญหาภายในตุลาคม เขาไม่พร้อมจริงๆ เพราะฉะนั้นการที่คุณอยากพูดอยากคุย หรืออยากที่จะดึงเขากลับมา หรือจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ คุณต้องเอ่อไม่ไม่ออกแนวแบบแบบใจร้อน แบบข่มขู่ แบบยื่นคำขาด แบบอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะว่าเขา เขา เขาไม่อยากทะเลาะ เขาก็จะเฉยๆ เขาก็จะทำนิ่งๆเงียบๆ แล้วเผลอๆบางทีคุยกันไปนะคะ อาจจะมีการใช้อารมณ์ได้ เพราะอย่าลืมว่าถ้ามีการเริ่มต้นแล้วเนี่ย คุณอาจจะฉุดตัวเองไว้ไม่อยู่นะคะ คือตั้งต้นน่ะเราจะค่อยๆคุยเราตั้งใจว่าเราจะคุยคุยดีๆไม่ทะเลาะแต่ว่าบางทีไปไปมาๆแล้วมันไม่เป็นไปอย่างที่เราคาดหวังเราคิดว่าเราทำแบบนี้เขาจะทำแบบนี้อะไรแบบนี้มันจะไม่เป็นอย่างที่เราคิดนะคะเพราะฉะนั้นแม่หมอมองว่าแฟนคุณนะคะเขาเต็มไปด้วยความกังวลใจเมื่อพูดถึงคุณ ความรักไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าเขาไม่สนใจตรงจุดนี้เขาสนใจแค่ว่าเอ่อไม่อยากคุยกลัวทะเลาะกลัวต้องเลิกเพราะว่าเขายังไม่พร้อมที่จัดการปัญหาถ้าสมมุติว่าคุณไปยื่นคำขาดเขาว่าเออถ้าเธอไม่เลือกถ้าเธอไม่แก้ไขปัญหาฉันจะเลิกฉันจะไปเขาก็คงจะต้องยอมให้คุณไป นะคะเพราะฉะนั้นคิดดีๆพิจารณาดีๆค่ะ กับมือที่สามล่ะ กับมือที่สามยังนิ่งๆอยู่นะคะยังนิ่งๆแต่ก็ไม่ได้มีความสุขถ้าคุณรู้สึกว่าเขาเงียบๆเนี่ยเขาไปมีความสุขกับมือที่สามไม่ใช่ กับทางนี้กับทางโน้นเองอาจจะคุยกันน้อยเจอกันน้อยด้วยซ้ำตุลาคมค่ะ เขาอาจจะอยู่ของเขาเงียบๆนิ่งๆทำในสิ่งที่เขารู้สึกว่าเขาสบายใจทำงานเสร็จเขาก็ อะไรที่เขาสบายใจเขาจะอยู่นั่นหมายความว่าถ้าเขามาคุยกับคุณเขาคิดว่าเขาจะไม่สบายใจถ้าเขาไปหามือที่สามเขาก็จะไม่สบายใจแม่หมอมองว่าเขาเลือกที่จะอยู่นิ่งๆเฉยๆนะทำเป็นไม่สนใจข้อ อะไรต่างๆนานานะคะกับมือที่สามค่อนข้างที่จะนิ่งไม่มีการพัฒนาไม่หวานไม่โรแมนติกนะอาจจะเจอกันน้อยคุยกันน้อยด้วยซ้ำไม่ได้มีอะไรที่มันคืบหน้ามากขึ้นเพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกเราดูแลแค่ในส่วนของเราแล้วก็ในส่วนว่าเราจะจัดการกับแฟนเราอย่างไรนะแค่นั้นมือที่สามไม่ต้องไปคิดว่าเขาจะมีความสุขเขาจะอย่างงู้นอย่างนี้มากกว่าเรานะคะ เอาล่ะมันยังไม่จบนะคะในเดือนตุลาคมยังไงก็คงจะต้องแบบว่าเออต่อสู้ฝ่าฟันกันต่อไปเนาะชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกแม่หมอเป็นกำลังใจให้นะคะโอกาสหน้าถ้าสมมติว่าหลายๆท่านอยากจะมาอัปเดตกันใหม่ก็เรียนเชิญนะคะใน คลิปของเดือนพฤศจิกายนค่ะซึ่งพอขึ้นตุลาคมเดี๋ยวแม่หมอทำให้ดูนะคะเอาล่ะเป็นกำลังใจให้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ